สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเทสข้อเหวี่ยงนะครับ สำหรับ หลายๆคนนะครับที่สงสัยว่า ข้อเหวี่ยงนะครับ มันหลวมยังไงนะครับ เดี๋ยวผมมี ให้ชม2ตัว ผมมีให้ชม2ตัว ตัวหนึ่ง เริ่มหลวมอีกตัวหนึ่ง หลวมเยอะ เดี๋ยวเรามาเทสให้ฟังก่อนนะครับ ตัวนี้ครับ เสียงประมาณนี้ ฟังตัวนี้ ตัวนี้นะครับหลวมเยอะ เยอะมากเลยจนแบบว่า ทำเครื่องใหม่หรือทำอะไรก็ไม่จบนะครับบางที่นะครับ ช่างต่างจังหวัด ไม่ได้ ตรงรุ่นนะครับก็บางทีก็อาจจะพลาดเป็นจุดนี้นะครับเพราะว่าถ้าอยู่ในเครื่องนะครับเวลาเขาเช็คก้านนะครับ มันก็จะดึง ไม่โยกครับ เนี่ยดึงไม่โยกครับ แต่ถ้าเคาะเนี่ย ชัดเจนเลย คือลูกปืนก้านหลวมนะครับ ถ้างบน้อยนะครับงบน้อยเราก็เบิกแต่ก้านครับกับลูกปืนก้านแล้วไปอัดข้อใหม่ถ้าเกลียวซ้ายขวายังดีอยู่และลูกปืนยังดีอยู่ แต่ถ้า มีงบเบิกยกใหม่ ก็จบเหมือนกันครับ ก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณของลูกค้าครับอย่างอันนี้ก็เริ่มหลวมครับก็จะมีเสียง เครื่องดังเบาๆแต่อันนี้คือสตาร์ทเครื่องดัง ดังมากครับดังเหมือนลูกปืนแคมแตกดังเหมือนตัวดันโซ่ พังนะครับอาการเดียวกันเสียงดังเหมือนกันแต่ ต้องฟังให้ถูกครับแล้วใช้เครื่องมือพิเศษนะครับในการฟังนะครับว่าดังท่อนหัว หรือท่อนล่าง แล้วจะมาแยกอีกทีนึงว่าถ้าดังท่อนหัว ก็ให้เช็คตัวดันโซ่ก่อนครับ ว่าตัวดันโซ่เสียไหม ถ้าตัวดันโซ่ไม่เสียก็ลูกปืนแคมอย่างคันนี้เข้ามานะครับก็เป็น All New นะครับ ตอนแรกดังเบาๆครับ แกะเช็คลูกปืนแคมก่อน หายครับ ท่อนบนหายแต่ท่อนล่างเสียงยังอยู่ แล้วก็ดังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเวลาเราเร่งรอบ เราก็เคาะให้ดูแล้วนะครับว่าหลวมยังไงอย่างนี้ก็ ลูกค้าไม่เบิกใหม่ครับ ส่งลงกลึงครับเบิกก้านอัดข้อ อัดลูกปืนใหม่ อันนี้เราก็ไปอัดก้านมาใหม่แล้วนะครับ ก้านเดิมนะครับ มีก้านเดิมที่ดังในคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้ก็ไปอัดมาใหม่นะครับ ก็มีรหัสเหมือนกันนะครับ นี่ 2DP นะครับ 2DP นะครับ มีรหัสเหมือนกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเคาะให้ฟังครับ ไม่มีเสียงเหมือนตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเรามีให้เทสตัว ตัวนี้จะดังเบาๆนะ มันจะมีเสียงนะ แต่ว่าตอนแรกตัวเนี้ยที่ในคลิปที่แล้วดังมาก อันนี้เราไปอัดแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมผ่าเครื่องเอานี้ขึ้นให้ลูกค้านะครับ
ก็ฝากร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับใน YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแจ้งเตือนนะครับ เพื่ออัปเดตคลิปดีๆ ขอบคุณครับ